การแพทย์แผนไทยเนี่ย ถือเป็นกระบวนการทางการแพทย์อ่าเป็นแพทย์นะครับนะที่เกี่ยวกับการตรวจวินิจฉัยบำบัดหรือป้องกันสุขภาพส่งเสริมฟื้นฟูสุขภาพของคนเรานะการผดุงครรภ์การนวดแล้วก็รวมไปถึงการผลิตยาแผนไทยโดยอาศัยความรู้หรือตำราที่ถ่ายทอดและพัฒนาสืบต่อกันมาโดยวิชาชีพการแพทย์แผนไทยเนี่ยจะประกอบไปด้วยสองวิชาชีพด้วยกัน วิชาชีพที่หนึ่งก็คือ การประกอบวิชาชีพการแพทย์แผนไทย วิชาชีพที่สองเป็นการประกอบวิชาชีพการแพทย์แผนไทยประยุกต์นะครับก็มีสองการประกอบวิชาชีพนะซึ่ง การประกอบวิชาชีพการแพทย์แผนไทยเนี่ยนะก็จะถูกกำหนดว่าเป็นหมอนั่นแหละเป็นแพทย์นะครับเหมือนแพทย์แผนปัจจุบันเลยนะครับเหมือนแพทย์สาขาอื่นๆเพียงแต่ว่าการดูแลรักษาจะใช้กรรมวิธีทางการแพทย์แผนไทย ซึ่งถ่ายทอดพัฒนาสืบต่อกันมาจากตำราการแพทย์แผนไทยนะตำราการแพทย์แผนไทยเรามักจะนิยมเรียกกันว่าเป็นคัมภีร์หรือพระคัมภีร์ในปัจจุบันวิวัฒนาการของระบบการศึกษาก็มีการศึกษานะจากสถานศึกษาโดยที่มีคนกำกับดูแลก็คือสภาการแพทย์แผนไทยนะครับซึ่งจะเป็นคนกำกับดูแลให้เป็นไปตามวิชาชีพที่เหมาะสมนะครับการมีการประกอบวิชาชีพสองสาขาอยู่ด้วยกันเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการแพทย์แผนไทยหรือการแพทย์แผนไทยประยุกต์ก็องค์ความรู้หลักๆนะก็เป็นไปตามขอบข่ายทางการแพทย์แผนไทยที่ผมได้เล่าไปในตอนแรกก็คือมีเวชกรรมไทยเภสัชกรรมไทยผดุงครรภ์ไทยและนวดไทยนั่นเองการแพทย์แผนไทยประยุกต์เนี่ยกำหนดให้มีการศึกษาความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์แผนปัจจุบันบูรณาการเข้าไปด้วยเพื่อจะให้เกิดความเข้าใจนะในหลักของวิทยาศาสตร์แล้วก็เชื่อมโยงหรือสื่อสารกับแพทย์แผนปัจจุบันได้ง่ายขึ้นกับทางการแพทย์แผนไทยนะก็จะอาศัยองค์ความรู้หลักเดียวกันแต่ก็จะมีระบบการเรียนที่อาจจะเป็นระบบการเรียนในมหาวิทยาลัยก็ได้นะครับหรือเป็นการเรียนในระบบเดิมซึ่งเคยเรียกว่าระบบฝากตัวเป็นศิษย์แต่ปัจจุบันเขาเรียกว่าระบบสถาบันวงเล็บกอไก่ก็มาจากถ่ายทอดโดย สถาบันที่ได้รับการอนุมัติจากสภาการแพทย์แผนไทยให้สามารถจัดการเรียนการสอนได้ในรูปของประกาศนียบัตรต่างๆนะอาจจะเป็นมูลนิธิอาจจะเป็นโรงเรียนอาจจะเป็นมหาวิทยาลัยเป็นวิทยาลัยเป็นสถานพยาบาลครับเป็นสมาคมต่างๆที่ผ่านเกณฑ์มาตรฐานก็สามารถจัดการเรียนการสอนในเรื่องเหล่านี้ได้